เอาละสวัสดีครับ Tamago ครับ ในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีการ์ดทั้งหมด สี่ ใบที่เราจะมาพูดถึงกัน ใบแรกคือไออันเนี้ย Cannon Soldier เนี่ยเนาะ อืมใบที่ สอง คือตัวไอตูนครับ ตูน Cannon Soldier อืมและใบที่ สาม คือเอ่ออันนี้ Cannon Soldier Mark ทู แล้วก็ใบที่ สี่ใบสุดท้าย Amazoness Archer ทั้ง สี่ ใบเนี่ยมันจะมีจุดร่วมที่เหมือนกันก็คือ พวกมันจะมีเทคที่สามารถสังเวย monster แล้วยิง damage ก้อนหนึ่งใส่ฝั่งตรงข้ามได้ครับ แล้วทั้ง สี่ ตัวเนี่ย ไอเทคเนี่ยมันไม่ใช่หนึ่งครั้งต่อ turn อืมทั้ง สี่ ตัวเลย มันก็เลยแบบสามารถที่จะเอ่อสังเวย monster แล้วยิง damage ใส่ฝั่งตรงข้ามได้รัวๆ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 อะไรแบบเนี้ยเนาะตราบเท่าที่มี monster ให้พวกมันสังเวยเพื่อยิง damage ครับ อืมนั่นทำให้ทั้งสี่ใบเนี่ยมันมีเหตุผลที่โดนแบนที่เหมือนกัน ก็คือ มีการเอาพวกมันไปทำ เอฟ ที เค พวกมันก็เลยโดนแบนเนาะ อืมครับ แล้วก็เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ย มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทั้งสี่ใบเนี่ยมีจุดร่วมเดียวกัน เดี๋ยวผมขอปิด MasterDuel ก่อนเพราะว่าไอ้ MasterDuel เนี่ย มันทำให้ตอนที่เราอัดคลิปอะ ไอ้ ว่าไงดี frame rate มันตกอะเนาะ อืมเครื่องมันกระตุก ครับ ทั้งสี่ใบเนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่ ไอ้มันมีจุดร่วมเดียวกันก็คือพวกมันโดนแบนในปีเดียวกันใน format โอ ซี จี ครับ ก็คือโดนแบนตอนปีเอ่อสองพันสิบแปด <laughs> ทั้งสี่ใบเลย ไอตัว Cannon Soldier เนี่ยเนาะก็ เนี่ยครับ สองพันสิบแปด และใบต่อมาตูน Cannon Soldier เลื่อนลงมาเนี่ยครับปี สองพันสิบแปด อืมสองพันสิบแปด เดือน เจ็ด วันที่หนึ่งอืมแล้วก็ Amazoness Archer เนาะรวมถึงตัวไอ้ Mark ทู ครับ Cannon Soldier Mark ทู เนาะ ก็ เนี่ยครับ สองพันสิบแปด เดือน สิบ สองพันสิบแปด เดือน สิบ ใช่ไหมไอตัว Amazoness Archer อืม ใช่ทั้งสี่ใบเลย ปี สองพันสิบแปด ที่มันโดนแบน ครับ เออก็เดี๋ยวมาดูเป็นใบๆกันเนาะว่าในอดีตเนี่ยมันเคยมีท่าอะไรที่ ไอ มีการเอาพวกมันไปทำ เอฟ ที เค บ้าง จริงๆมันมีเป็น สิบ ท่าเลยนะ แต่ว่าผมเอาแค่ท่า สอง ท่าพอที่จะโชว์ตัวอย่าง ไอ้ตัว Cannon Soldier เนี่ย ตัวมันก็บอกว่าสังเวย monster หนึ่งตัวเนาะแล้วก็ยิง damage ห้าร้อย damage ใส่ฝั่งตรงข้ามครับ แน่นอนว่าไอ้ไม่ใช่หนึ่งครั้งต่อ turn อืมมันก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่าครับ มันออกมาตั้งแต่ตอนนู่นนะปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ ตอนนั้นผมอายุแค่ขวบเดียวเอง <laughs> ก็ ไอในตอนช่วงปี ไอแรกๆเลยอะ เออปีแรกอะมันก็จะมีการเอาไปทำ combo กับไอตัว ไอ Magician of Black Chaos เนี่ยเนาะ เออการ์ดเก่าอีกใบครับพร้อมกับไอตัวการ์ด Dimension Fusion อันนี้ผมเคยพูดถึงไปแล้วในคลิปของ Dimension Fusion คือการที่ให้ตัวไอ้ Magician of Chaos ตัวนั้นน่ะเวอร์ชัน Pre Errata เอา ไอ้อะไรนะ Dimension Fusion จากในสุสานน่ะเก็บขึ้นมา เออหลังจากใช้ไปแล้วรอบหนึ่งอะเนาะเก็บขึ้นมาแล้วก็ เออ ว่าไงดี กดใช้งานมันแล้วก็ รีไซเคิลการ์ดไอ้ monster จากนอกเกมอะกลับมาเพื่อให้ตัว Cannon Soldier อะมันสังเวยทิ้ง เออเพื่อจะยิง damage ใส่ฝั่งตรงข้ามครับ อืมๆเดี๋ยวผมขอ ข้ามไปไอ้จุดที่มันเริ่มทำ เอฟ ที เค เลยนะ อืมอันนี้เป็นท่าที่ ไอ้ว่าไงดี ในคลิปเนี่ย เป็นเป็นเวอร์ชันที่แบบเขาเอามาปรับปรุงอะเนาะเออเขาเอามาปรับปรุงให้มันดู modern ขึ้นแต่ว่าไอ้ concept มันก็ยังยังเหมือนของ เวอร์ชันสมัยแรกๆครับ อันนี้ก็เลือกที่จะใช้เวอร์ชันตูนเนาะอืมๆก็สังเวยแล้วยิงห้าร้อยครับสังเวยอีกยิงห้าร้อยเออแล้วก็ เอ่อ กลับมา Dimension Fusion แล้วสังเวยยิงทิ้ง อ่าแล้วสังเวยยิงทิ้งเก็บสังเวยยิงทิ้งเก็บสังเวยยิงทิ้งเก็บ ไปเรื่อยๆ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 แบบนี้จนกว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะ ตัวแตกไปเนาะ ครับ อืม แล้วก็ เอ่ออีกเวอร์ชันหนึ่ง อืมที่มีการเอาไอ้ตัวเอ่อ Cannon Soldier เนี่ยไปทำ เอฟ ที เค ก็คือเล่นกับไอ้ Brilliant Fusion ที่เป็นการฟิวชั่นของไอ้ตัวเด็ก Gem Knight แล้วก็ ไอ้ อันนี้ชื่อเวอร์ชัน Localize มันชื่ออะไรนะ Set Rotation เออใช่ใช่ใช่ไอ้ใบนี้คือชื่อ Set Rotation ที่สามารถที่จะให้คุณเนี่ยเอาไอ้ Field Spell สองใบมาแปะบอร์ดของทั้งสองฝั่งได้ครับอืมๆก็เป็น Two Card Combo ก็ใช้ตัว Set Rotation ก่อนครับ ถ้าจำไม่ผิดในคลิปเนี่ยเขาจะแปะเป็น Gear Town ที่เป็นเวท field ของแอนติเกียแล้วก็ Sky Iris ที่เป็นเวท field ของเพนดูลัม เกียร์ทาวคือสเปรย์มอนแอนติเกียจากใน deck ออกมาได้หลังจากที่ตัวใบนั้นมันโดนระเบิดแล้ว ก็จะมีการ search Gear Box search ตัวเดสบอทแล้วก็ ไอ้มาน้ำตัวนี้ก็เสกโทเค็นนะเนาะผมคง พากตามไม่ทันนะเออพากตาม replay อันนี้ไม่ทันเพราะว่ามันไวมากไอ้ replay ใน Yu-Gi-Oh! Pro อี ดี โอ Pro อะไรพวกเนี้ย เออ ก็เปิด Sky Iris เนาะแล้วยิงทิ้งแล้ว search การ์ดเพนดูลัม เออแล้วมี field ของเซฟาด้วย field ของเซฟาก็ search ตัวเซฟาเพนดูลัมอันนี้มา แปะสเกลแปะสเกลแล้วเพนดูลัม summon ครับ อืมๆ มีการยิงทิ้งด้วยใช่ไหม เออแล้วก็ Stardust Charge Warrior จั่วหนึ่ง อืม แล้วก็เบียทริสครับเบียทริสถมตัวไอ Original Cannon Soldier แล้วก็นอร์เดนนอร์เดนชุบไอตัวมอนเหลืองนี่ขึ้นตัวเสือนี่แล้วก็ไอแกรนซอยเนาะแกรนซอยเนี่ยเป็นการ์ดที่ไอมันสามารถ special จากมือได้ด้วยการที่เราต้องมีมอนธาตุดินอยู่ในสุสานห้าตัว ครับไม่สามารถที่จะ normal summon ได้นะต้อง special อย่างเดียวแล้วพอมา special ปั๊บ มันจะมีเทคที่สามารถ เอ่อว่าไงนะชุบมอนหนึ่งตัว จากสุสานกลับมาได้ก็ชุบ Cannon Soldier เนี่ยเนาะแล้วเสือตัวเนี่ยก็สามารถที่จะเด้งการ์ดหนึ่งใบกลับขึ้นมือได้ครับก็เด้งแกรนซอยเนาะ เอ่อ Cannon Soldier ก็สังเวยอันนี้ก็ เอ่อชุบหนึ่งตัวกลับมา แล้วเด้งคืนอีก แล้ว Cannon Soldier ก็ยิงทิ้งครับวน loop ไปแบบนี้ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อืมตอนหลังเนี่ยทั้งแกรนซอยแล้วก็เสือเนี่ยก็มีการปรับเทค ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะว่าปรับเทคให้พวกมันเนี่ย เอ่อมีเทคที่เป็นหนึ่งครั้งต่อ turn ครับ อืม จะว่าไปตอนช่วงปี สองพันสิบแปด เนี่ยมันก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวกับไอ้ เอ่อระหว่างตัว mechanic อันนั้นอะ อะไรนะเพนดูลัมเอ่อช่วงปลายยุคเพนดูลัมกับไอ้ เอ่อยุคลิงเอ่อมอนลิงมันเพิ่งมาใหม่ๆเลยครับแล้วเป็นช่วงท้ายของยุคเพนดูลัมแล้ว แล้วช่วงนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นน่ะมันก็เอ่อว่าไงดีน่าจะรู้กันดีเนาะว่าช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่เกมมันพังมากๆครับ <laughs> มีท่า เอฟ ที เค อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเออแล้วก็มีการ์ดหลายใบที่โดนแบนโดนปรับเทคอะไรประมาณนี้ ทั้งตัวแกรนซอยเอง ทั้งตัวเสือเอยทั้งตัวเอ่อ ไฟวอร์ดราก้อนเนาะไอตัวการ์ดที่เป็น S Monster ของไอ ตัวเอกอนิเมะ yugioh ภาคเวนครับ เออไอตัวไฟวอร์ดราก้อนน่ะ เทคตอนอันนั้นน่ะเดี๋ยวผมขอ เปิดตัวมันขึ้นมาก่อนไฟวอร์ดราก้อน เทคตอนที่มันเด้งอ่ะ มันไม่ใช่หนึ่งครั้งต่อ turn เออ เออเออกาตาเนี่ยเนาะ อืมเทคตอนที่มันเด้งอ่ะเป็น quick effect ที่ไม่ใช่หนึ่งครั้งต่อ turn ครับเด้งมอนกี่รอบก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะ resummon ไอ ตัวมันออกมาได้เรื่อยๆอะเนาะ เออมันเขียนว่า once white face up on the field แค่นั้นครับเออถ้า resummon มันออกมาก็สามารถจะ เอ่อเด้งได้รอบสองรอบสามเนาะแล้วก็ ไอ้มันมีเทคที่สามารถ special มอนหนึ่งตัวจากบนมือได้มอนอะไรก็ได้ครับสุดท้ายก็โดนแก้เทค เออเป็น ไอ้ทั้งสองเทคเนี่ยเป็นหนึ่งครั้งต่อ turn ทั้งคู่เลยแล้วก็ ไอ้มันเปลี่ยนจากสเปรย์มอนอะไรก็ได้เป็นสเปรย์ได้แค่มอนไซเบอร์ส ครับ อืมนั่นแหละก็เป็นการแก้เทคของตัว Firewall Dragon ในตอนหน้าเนาะเออจริงๆมันโดนแบนก่อนแล้วก็ค่อยโดนแก้เทคครับทีนี้ เราเอ่อจบเรื่อง Cannon Soldier ไปแล้วเนาะมันก็จะมีตัวไอ้ ตูน Cannon Soldier ใช่ปะ ตูน Cannon Soldier เนี่ยมันก็ ไอเหมือนกับ Cannon Soldier ตัวปกติเลยแต่ว่ามันจะดีกว่าตรงที่ ไอ้มันสามารถที่จะ search มาได้ด้วยการ์ดอย่างไอ้ ตูน Table Content ใช่ไหมที่แบบมันมันสามารถที่จะ search monster ตูนขึ้นมือได้ <coughs> มันมีเทคที่บอกว่าการ์ดเนี่ย ไม่สามารถที่จะโจมตีได้ใน turn ที่ตัวมัน summon แล้วถ้าเกิดว่าตูน World บน field มันถูกทำลายมันก็จะโดนระเบิดตามไปด้วย และในขณะที่คุณ control ตูน World อยู่เนี่ย แล้วฝั่งตรงข้ามไม่ได้ control ตูน monster เนี่ย การ์ดใบนี้มันสามารถที่จะโจมตีใส่ฝั่งตรงข้ามได้โดยตรง แล้วก็เทคอันนี้ก็เหมือนกับไอ้ Cannon Soldier ครับว่าสามารถสังเวย monster หนึ่งตัวแล้วยิง damage ห้าร้อยใส่ฝั่งตรงข้ามได้ เออตัวปกติ ทำอะไรยังไงได้บ้าง ไอตัวเวอร์ชันตูนก็ทำได้เหมือนกันหมดเลย แถมดีกว่าด้วย เพราะว่ามันสามารถที่จะ search มาได้ด้วยไออันเนี้ยเนาะ ไอตูน Table Content ครับ ส่วนไอตัว Cannon Soldier Mark ทู เนี่ย อันนี้มันจะเป็นเวอร์ชั่นที่แย่กว่า สอง เวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ครับ ก็คือตัวมันเป็นเลเวลห้า เอ่อตัวก่อนหน้าเนี่ยทั้งเวอร์ชันตูนแล้วก็เวอร์ชัน original เนี่ยเป็นเลเวลสี่อะเนาะ ก็คือไม่สามารถที่จะ normal summon ลงไปเฉยๆได้ จะต้องสังเวยมอนก่อนหนึ่งตัว ถึงจะเอามาลงบอร์ดไปได้เนาะ อืม แต่ว่ามันก็ สามารถที่จะ cheat ออกมาได้ครับ เพราะว่ามันเป็น monster เผาเครื่องจักร ครับ แล้วก็มีจุดที่แตกต่างจากไอ้สองเวอร์ชันแรกก็คือต้องสังเวย monster สองตัว แต่ damage ที่ยิงได้เนี่ยมันจะแรงขึ้นก็คือ สองเวอร์ชันเก่าเนี่ย มันยิงห้าร้อยเนาะ อันนี้ยิงพันห้า ครับ แรงขึ้นประมาณสองเท่าสามเท่าอะจากไอ้สองเวอร์ชันก่อนหน้าเนี่ยเนาะ ครับ เออเดี๋ยวก็ไปดูเอ่อตัวอย่างกันสักคลิปหนึ่ง อันนี้ก็เป็น deck ช่วงปี สองพันสิบแปด นั่นแหละครับ อืม เป็นช่วงที่ ไอ้มีการใช้พวกไอ้สกอร์ปิโอพวกเนี้ย เอ่อไอตัวจัสมินพวกเนี้ยเจมไนท์ด้วย มาทำ เอฟ ที เค กันกึมกำเนี่ยเนาะ <coughs> จริงๆมันมีท่าอื่นอีก แต่ว่าผมหาไม่เจอ ผมหาคลิปที่ เอ่อ เอาไอ้ Cannon Soldier Mark ทู ไปทำ เอฟ ที เค ไม่เจอ เจอแต่คลิปนี้ ก็กำไปมีซายูจา มีอากาเพน โดดมอนฟิวชั่นหนึ่งตัวออกมาโลนไฟบอสซัมชี้ตัวไอ้อันนี้ออกมากิกาแพนกิกาแพนเป็นจิมินี่ monster ที่บอกว่า ไอ้ตัวมันเนี่ย ตอนที่มันหงายหน้าอยู่บนบอร์ดเนี่ย คุณสามารถที่จะสั่ง normal summon ได้ แล้วก็ ไอ้มันจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มก็คือ หนึ่ง ครั้งต่อ turn Special Summon Monster เผ่าแมลงหรือว่าเผ่าพืช หนึ่ง ตัวออกมาจากบนมือหรือว่าสุสานได้ครับ แล้วมันสามารถ special ตัวเองได้ และมันเป็น soft once per turn <laughs> มันสามารถที่จะไอ้ว่าไงดี ชุบออกมารอบหนึ่งปั๊บแล้วเอามันออกจากบอร์ดไป แล้วหาวิธี resummon เอ่อตัวมันกลับมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็กดเทคได้อีกรอบหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเนาะครับ <coughs> มันไม่ใช่หนึ่งครั้งต่อ turn แบบ ไม่ใช่ hard once per turn อะเออ ก็นั่นแหละเป็น ตัวที่ เอาไว้สังเวย <laughs> เพื่อให้ไอ้ Cannon Soldier Mark ทู เนี่ย มันทำ เอฟ ที เค อะเนาะ อันนี้ก็เมื่อกี้เผื่อใครดูไม่ทันเดี๋ยวผมย้อนให้ เขา ขึ้นเบียทริสครับเเพราะว่าไอ้ตัวกิกาแพนเนี่ยมันเป็นเอ่อเลเวลหกอะเนาะขึ้นเบียทริสแล้วก็ถม Mark ทู แล้วก็อโพเนาะ เออแล้วก็resummon กลับมาแล้วขึ้น เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ด เก็บไอ้อันนี้มาอะไรนะ Mark ทู แล้วชุบแล้วขึ้น Knightmare Phoenix ชุบมาอีกชุบมาอีก แล้วก็ขึ้นซายูจาซายูจาก็ให้เอ่อสเปรย์มอนหนึ่งตัวจากมือได้ ครับแล้วก็ นั่นแหละ เออ ไม่สิผมจะย่อทำไมวะ ก็สังเวย แล้ว ชุบ สังเวย แล้วชุบ ชุบอีก เออแล้ววน loop ไปเรื่อยๆจนฝั่งตรงข้ามตาย ครับนั่นแหละ <laughs> ส่วน Amazoness Archer เนี่ย ก็ นั่นแหละเนาะเหมือนกับใบอื่นครับโดนแบนปี สองพันสิบแปด เป็น ban list เดียวกันกับไอตัวเอ่อ Cannon Soldier Mark ทู ตอนนั้นเนี่ยก็ มีการเอาไปทำ เอฟ ที เค ด้วยท่าเดียวกันกับไอ อะไรนะไอ Cannon Soldier ตัวเนี้ยเนาะ Amazoness Archer เนี่ยบอกว่าสังเวยสองตัวแล้วยิงพันสองครับ อืมเปิดด้วยตัว Set Rotation เหมือนกัน เปิดด้วยตัว Brilliant Fusion เหมือนกัน อืม ท่าไม่ได้ต่างกันมาก ขึ้นยางซิงยิงฟิลคอสโม เอ่อโดดตัวมาน้ำ แล้วก็สเปรย์สเปรย์สเปรย์ และ ขึ้นไอ Synchro ยางซิง Ancient Fairy Dragon อันนั้นก็สเปรย์ deck เนาะ เอ่อ Sky Iris search search ฟิลเซฟา แล้วก็แปะ search เซฟา เซฟา แล้วก็แปะสเกลเนาะ เอ่อ Pendulum Summon ครับ จากนั้นยิงแล้วก็ขึ้น Stardust อันนั้นก็ search แกรนซอยได้เนาะเบียทริสถมตัว อะไรก็ไม่รู้ดูไม่ทัน เดี๋ยวผมควรขยาย แล้วก็ขึ้นบอร์ดบูบอร์ดบู search ลูน่าไลท์แบ็กชีฟครับ search ไอตัว Fusion Substitute ขึ้นนอร์เดนนอร์เดนโดดไอตัวนั้น แล้วขึ้น Power ทู อืม แล้วก็ขึ้น Magician อะไรสักอย่างลืมชื่อโดดแกรนซอยแกรนซอยชุบตัวนั้นตัวนั้นเด้งแกรนซอยขึ้นตัวไอ เอ่อมิสวาเล่ตัว synchro เนี่ยเนาะ แกรนซอยชุบตัวลูน่าไลท์ เด้ง แล้วก็เอ่อ Synchro Boost ครับ ขึ้น เอ็ม เอ็กซ์ Saber Invoker เออแล้วก็ เนี่ยเนาะโดดตัว Amazoness Archer มา เอ็ม เอ็กซ์ Saber Invoker เนี่ยมันสามารถที่จะโดด Archer ได้เพราะว่า Archer เป็นนักรบธาตุดินครับและตัว Invoker เนี่ย มันบอกว่าสามารถ special นักรบธาตุดินออกมาจากใน deck ได้เนาะเออที่เป็นเลเวลสี่หรือว่าต่ำกว่าครับ จริงๆมันสามารถโดดพวก Beast Warrior ได้ด้วยแล้วก็เนี่ยเนาะ search ตัวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ search โดดตัวไอ้แกนซอยมาแล้วแกนซอยชุบตัวไอ้มิสวอลเล่ synchro ตัวนี้ เออแล้วไอ้ตัว synchro มันก็จะเด้งได้เนาะรวมถึงตัวไอ้อันนี้ด้วยที่ผมไม่รู้ว่ามันคือการ์ดอะไรครับภาพมันไม่ค่อยชัด ก็เอากลับมา เด้ง สเปรย์ชุบ เด้ง สังเวย สเปรย์ ชุบ เด้ง สเปรย์ สเปรย์ เด้งสังเวย วน loop ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ยเนาะ นั่นแหละครับ <laughs> ไอ้ใบเนี่ยไอ้ Amazoness Archer มัน ในมุมมองผมนะ มันแอบดีกว่าไอ้ อะไรอะ เอ่อ Cannon Soldier ทั้งสามตัวก่อนหน้าเนี่ยเนาะเพราะว่ามัน ไอ้มีเลเวลที่สามารถที่จะ normal summon ได้เนาะเป็นเลเวลสี่ครับแล้วก็โดดจากไอ้ตัว Invoker ได้ด้วย ครับ อืมนั่นแหละ ก็ทำให้เอ่อพวกมันเนี่ยโดนแบนไปอะไรไปครับจริงๆมีอีกท่าหนึ่งที่ ผมเคยเปิดคลิปให้ดูแล้วในคลิปของ Glider Golem อืม ยังจำ Glider Golem กันได้ใช่ไหมที่ไอสามารถ เป็น one card starter ในท่า เอฟ ที เค ได้เสกโทเค็นสองตัวแล้วสเปรย์ตัวมันลงบนบอร์ดเอ้ยโทษทีเล่นพันกันสเปรย์ตัวมันลงบนบอร์ดของฝั่งตรงข้ามแล้วก็สเปรย์ได้เรื่อยๆครับ นั่นแหละเป็น one card ที่ ขึ้น Firewall Dragon ได้ เอ่อวน loop ไปเรื่อยๆขึ้นเคียเรียส ถมบล็อกดากอนบล็อกดากอนเอ่อ search อีกสามเนาะ search ธาตุดินสามตัว ครับ แล้วก็โดกิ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 อีก มานิคินแคท มานิคินแคทโดดตัวไอ้วิชั่นฮีโร่ไวออนถมตัว ชื่ออะไรนะ anyway เออได้การ์ดฟิวชั่นด้วย เออแล้วฟิวชั่นเอา Destiny Hero ตัวนั้นมา อันนั้นก็ banish ตัวเองแล้ว special ตัวเองจากใน deck ได้เบียทริสถมแกรนซอย เออแล้วไอ้ตัว Firewall ก็เด้งแกรนซอยจากสุสานขึ้นมือครับ อืม นี่แหละ นี่น่าจะเป็นท่าที่ ทำให้ตัวเอ่อ Firewall Dragon มันโดนแบนแล้วก็เจอแก้เทคอะเนาะ ครับ อืม มันมันเวอร์มาก Firewall Dragon เวอร์ชันแรกอะ มันเวอร์เกิน Ace Monster ของเอ่อพระเอก หลายๆภาคอะ ครับ เทคก็ เป็น soft once per turn อะเนาะ โดดอะไรก็ได้จากมือด้วย อืม ก็ resummon มันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ครับ ถ้ามันจะยาวหน่อยนะ อืมเบียทริสรอบสองใช่ไหม เบียทริสถม Amazoness Archer ครับ แล้ว Firewall ก็เด้ง Archer เอ่อแกนซอย ชุบกลับมา ทำ Firewall ต่อ Firewall ก็ เก็บขึ้นมือเนาะและ special จากมือแล้วแกนซอยต่อ ชุบ เอ่อเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น จุดเริ่มต้นของ เอฟ ที เค ครับ เอ่อ special Glider Golem สังเวยโทเค็น แกนซอยชุบ แล้วก็ขึ้น Firewall อีก เอ่อแล้วเด้ง Glider Golem กลับมา special Glider Golem แล้วสังเวยโทเค็นตูมอีกพันสอง วน loop ไป สิบสองหนึ่งเป็นสิบสองใช่ไหม เออแล้วก็สิบสองสองเป็นยี่สิบสี่สิบสองสามเป็นสามหกสิบสองสี่เป็น สี่สิบแปดสิบสองห้าเป็นหกสิบ สิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสอง สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่ ครับ ยิงเจ็ดที อืมยิงเจ็ดทีฝั่งตรงข้ามถึงตาย นั่นแหละ โทษทีนะ คลิปนี้อาจจะดูเอื่อยๆเปื่อยๆดูง่วงนอนหน่อย เพราะว่าเนี่ย ผมเพิ่งตื่นเลย <laughs> ครับ ผมเพิ่งตื่นแล้วก็มาอัดคลิปตอนตีห้าเงี้ย อืม แต่นั่นแหละครับ อีกรอบหนึ่งเนาะเออยิงอีกรอบหนึ่ง เอากลับมา Firewall ก็เด้ง อ่าแล้วสังเวย เอ้ยไม่ใช่แล้วสเปรย์แล้วสังเวยยิงทิ้ง ตามนั้น ครับ ก็นั่นแหละ อย่างที่เห็นกันไปเนาะเป็นเหตุผลที่ ทำให้การ์ดทั้งสี่ใบเนี่ยมันโดนแบน ครับ อืม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าผมตกหล่นอะไรไปเนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ในใต้คลิปนะครับ เออ แล้วเดี๋ยวผมจะปักหมุดเอาไว้ให้ จะได้รู้ทั่วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปผมเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนช่องผมเนี่ยก็สามารถที่จะเอ่อ member หรือว่า Super Chat Super Thanks ก็ได้ หรือว่าจะ donate ได้ในช่องทางใน description ก็ได้เนาะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ